วันนี้เวลา สิบเก้านาฬิกาสามนาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินไปยังโรงแรมแกรนด์ไฮแอทเอราวัณกรุงเทพโอกาสนี้ทอดพระเนตรนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงซึ่งจัดแสดงพระฉายาลักษณ์เกี่ยวกับพระราชกรณียกิจและพระราชดำรัสเรื่องผ้าไทยรวมทั้งจัดแสดงตรานกยูงพระราชทานซึ่งทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานสัญลักษณ์นกยูงไทยให้เป็นเครื่องหมายรับรองคุณภาพผลิตภัณฑ์ผ้าไหมไทยจำนวนสี่ชนิดได้แก่นกยูงสีทองนกยูงสีเงินนกยูงสีน้ำเงินและนกยูงสีเขียว นอกจากนี้ยังแสดงประวัติความเป็นมาของสหพันธ์สมาคมสตรีนักธุรกิจและวิชาชีพแห่งประเทศไทยในพระบรมราชินูปถัมภ์หรือสสทวท และองค์กรสมาชิกของสหพันธ์สมาคมตลอดจนภาพ เก้าสิบ ต้นแบบผ้าไทยพร้อมข้อคิดและแรงบันดาลใจในการมีส่วนร่วมส่งเสริมและสนับสนุนผ้าไทยจากนั้นเสด็จพระราชดำเนินไปยังห้องแกรนด์บอลรูมทรงเป็นประธานงานกาล่าดินเนอร์โครงการสยามพัตราภูษาสง่าศิลป์เฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา เก้าสิบ พรรษา สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้าซึ่งสหพันธ์สมาคมสตรีนักธุรกิจและวิชาชีพแห่งประเทศไทยในพระบรมราชินูปถัมภ์จัดขึ้นภายใต้แนวคิดไทยนิยมเพื่อสืบสานพระราชปณิธานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในการสืบสานรักษาและต่อยอดพระราชกรณียกิจของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรและสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงในการพัฒนาส่งเสริมงานหัตถศิลป์ไทยซึ่งเป็นมรดกทางภูมิปัญญาของไทยให้เป็นที่แพร่หลายทั้งในประเทศและต่างประเทศ โอกาสนี้พระราชทานของที่ระลึกแก่ผู้ให้การสนับสนุนการจัดงานและผู้เป็นต้นแบบสนับสนุนการใช้ผ้าไทย เก้าสิบ ต้นแบบสยามพัตราภูษาสง่าศิลป์เพื่อเชิดชูเกียรติยกย่องและส่งเสริมบุคคลให้เป็นผู้สืบสานภารกิจด้านผ้าไทยให้คงอยู่เป็นอัตลักษณ์ของผ้าไทยที่งดงามทรงคุณค่าเป็นมรดกทางภูมิปัญญาของไทยสืบไป โดยได้กำหนดแนวทางให้ครอบคลุมกลุ่มต่างๆ เก้า ประเภทได้แก่ นฤมิตภูษาสง่าศิลป์ ต้นแบบแห่งการถักทอผ้าไทย จินตภูษาสง่าศิลป์ ต้นแบบแห่งการออกแบบลวดลายผ้าไทย เชิดชูภูษาสง่าศิลป์ ต้นแบบแห่งการเชิดชูสนับสนุนและต่อยอดผ้าไทย วิวัฒน์ภูษาสง่าศิลป์ ต้นแบบแห่งการพัฒนาผ้าไทยด้วยนวัตกรรมและเทคโนโลยี บูรณาภูษาสง่าศิลป์ ต้นแบบแห่งการดีไซน์ผ้าไทยดีไซเนอร์ เอกวลันภูษาสง่าศิลป์ ต้นแบบผู้นำในการสืบสานและอนุรักษ์ผ้าไทย สสทวท สารธำรงภูษาสง่าศิลป์ ต้นแบบสมาชิก สสทวท ผู้สืบสานการสวมใส่ผ้าไทย รอสตรีรักภูษาสง่าศิลป์ ต้นแบบสตรีแห่งความภาคภูมิใจในผ้าไทย สตรีซึ่งสวมใส่ผ้าไทยไม่ต่ำกว่า สิบ ปี และบุรุษรักภูษาสง่าศิลป์ ต้นแบบบุรุษแห่งความภาคภูมิใจในผ้าไทย บุรุษซึ่งสวมใส่ผ้าไทยไม่ต่ำกว่า สิบ ปี จากนั้นทอดพระเนตรการถวายราชสดุดีเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา เก้าสิบ พรรษา สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยคณะกรรมการและการแสดงชุดสยามพัตราภูษาสง่าศิลป์ประกอบด้วย วีดิทัศน์ชุด เก้าสิบ ต้นแบบสยามพัตราภูษาสง่าศิลป์ และการแสดงแบบเสื้อชุดผ้าไทย สยามพัตราภูษาสง่าศิลป์ ผ้าไทยร่วมสมัยไทยนิยม โดยคำนึงถึงการอนุรักษ์ส่งเสริมและเผยแพร่ผ้าไทยให้มีความร่วมสมัย สามารถสวมใส่ได้ในทุกเพศทุกวัยทุกโอกาส และคงไว้ซึ่งเสน่ห์ความเป็นไทยได้อย่างสง่างาม สร้างความนิยมและความภาคภูมิใจในการสวมใส่ผ้าไทยได้จริงในชีวิตประจำวัน และสร้างให้เกิดกระแสนิยมในการแต่งกายด้วยผ้าไทย รวมทั้งเพื่อต่อยอดให้ผ้าไทยเป็นที่นิยมอย่างแพร่หลายในประเทศไทย และเผยแพร่สู่สากล โดยผ่านเครือข่ายองค์กรสมาชิกนานาประเทศ ทั้งนี้สหพันธ์และองค์กรสมาชิกทั่วประเทศจะดำเนินการต่อยอดกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติในท้องถิ่นของตนเองในเรื่องของการส่งเสริมผ้าไทย โดยนำเสนออัตลักษณ์ของผ้าทอท้องถิ่นเช่น ผ้าฝ้าย ผ้าไหม ซึ่งเป็นมรดกอันล้ำค่าแห่งภูมิปัญญาของไทย เพื่อสร้างแรงบันดาลใจความภาคภูมิใจในอัตลักษณ์และการส่งเสริมวัฒนธรรมไทย เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี วันที่ สาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สำนักพระราชวังขอเชิญชวนประชาชนทุกหมู่เหล่า ร่วมลงนามถวายพระพรผ่านระบบออนไลน์ที่เว็บไซต์ หน่วยราชการในพระองค์ ดับเบิลยู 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 ดอท รอยัลออฟฟิศ ดอท ที เอช ระหว่างวันที่ สอง ถึง สี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จึงขอประกาศมาให้ทราบโดยทั่วกัน
วันนี้เวลา สิบเก้านาฬิกาสามนาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินไปยังโรงแรมแกรนด์ไฮแอทเอราวัณกรุงเทพ โอกาสนี้ทอดพระเนตรนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงซึ่งจะแสดงพระฉายาลักษณ์เกี่ยวกับพระราชกรณียกิจและพระราชดำรัสเรื่องผ้าไทย รวมทั้งจะแสดงตรานกยูงพระราชทานซึ่งทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานสัญลักษณ์นกยูงไทยให้เป็นเครื่องหมายรับรองคุณภาพผลิตภัณฑ์ผ้าไหมไทยจำนวนสี่ชนิดได้แก่นกยูงสีทองนกยูงสีเงินนกยูงสีน้ำเงินและนกยูงสีเขียว นอกจากนี้ยังแสดงประวัติความเป็นมาของสหพันธ์สมาคมสตรีนักธุรกิจและวิชาชีพแห่งประเทศไทยในพระบรมราชินูปถัมภ์หรือสสทวท และองค์กรสมาชิกของสหพันธ์สมาคมตลอดจนภาพ เก้าสิบ ต้นแบบผ้าไทยพร้อมข้อคิดและแรงบันดาลใจในการมีส่วนร่วมส่งเสริมและสนับสนุนผ้าไทย จากนั้นเสด็จพระราชดำเนินไปยังห้องแกรนด์บอลลูมทรงเป็นประธานงานกาล่าดินเนอร์โครงการสยามพัตราภูษาสง่าศิลป์เฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา เก้าสิบ พรรษา สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งสหพันธ์สมาคมสตรีนักธุรกิจและวิชาชีพแห่งประเทศไทยในพระบรมราชินูปถัมภ์จัดขึ้นภายใต้แนวคิดไทยนิยมเพื่อสืบสานพระราชปณิธานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในการสืบสานรักษาและต่อยอดพระราชกรณียกิจของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรและสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงในการพัฒนาส่งเสริมงานหัตถศิลป์ไทยซึ่งเป็นมรดกทางภูมิปัญญาของไทยให้เป็นที่แพร่หลายทั้งในประเทศและต่างประเทศ โอกาสนี้พระราชทานของที่ระลึกแก่ผู้ให้การสนับสนุนการจัดงานและผู้เป็นต้นแบบสนับสนุนการใช้ผ้าไทย เก้าสิบ ต้นแบบสยามพัตราภูษาสง่าศิลป์เพื่อเชิดชูเกียรติยกย่องและส่งเสริมบุคคลให้เป็นผู้สืบสานภารกิจด้านผ้าไทยให้คงอยู่เป็นอัตลักษณ์ของผ้าไทยที่งดงามทรงคุณค่าเป็นมรดกทางภูมิปัญญาของไทยสืบไป โดยได้กำหนดแนวทางให้ครอบคลุมกลุ่มต่างๆเก้าประเภทได้แก่นฤมิตภูษาสง่าศิลป์ต้นแบบแห่งการถักทอผ้าไทยจินตภูษาสง่าศิลป์ต้นแบบแห่งการออกแบบลวดลายผ้าไทยเชิดชูภูษาสง่าศิลป์ต้นแบบแห่งการเชิดชูสนับสนุนและต่อยอดผ้าไทยวิวัฒน์ภูษาสง่าศิลป์ต้นแบบแห่งการพัฒนาผ้าไทยด้วยนวัตกรรมและเทคโนโลยีบูรณาภูษาสง่าศิลป์ต้นแบบแห่งการดีไซน์ผ้าไทยของดีไซเนอร์ เอกวรันภูษาสง่าศิลป์ต้นแบบผู้นำในการสืบสานและอนุรักษ์ผ้าไทยสสทวทสารธำรงภูษาสง่าศิลป์ต้นแบบสมาชิกสสทวทผู้สืบสานการสวมใส่ผ้าไทย สตรีรักภูษาสง่าศิลป์ต้นแบบสตรีแห่งความภาคภูมิใจในผ้าไทยสตรีซึ่งสวมใส่ผ้าไทยไม่ต่ำกว่าสิบปีและบุรุษรักภูษาสง่าศิลป์ต้นแบบบุรุษแห่งความภาคภูมิใจในผ้าไทยบุรุษซึ่งสวมใส่ผ้าไทยไม่ต่ำกว่าสิบปี จากนั้นทอดพระเนตรการถวายราชสดุดีเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา เก้าสิบ พรรษา สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยคณะกรรมการและการแสดงชุดสยามพัตราภูษาสง่าศิลป์ประกอบด้วยวิดิทัศน์ชุด เก้าสิบ ต้นแบบสยามพัตราภูษาสง่าศิลป์และการแสดงแบบเสื้อชุดผ้าไทยสยามพัตราภูษาสง่าศิลป์ผ้าไทยร่วมสมัยไทยนิยมคำนึงถึงการอนุรักษ์ส่งเสริมและเผยแพร่ผ้าไทยให้มีความร่วมสมัยสามารถสวมใส่ได้ในทุกเพศทุกวัยทุกโอกาสและคงไว้ซึ่งเสน่ห์แห่งความเป็นไทยได้อย่างสง่างามสร้างความนิยมและความภาคภูมิใจในการสวมใส่ผ้าไทยได้จริงในชีวิตประจำวันและสร้างให้เกิดกระแสนิยมในการแต่งกายด้วยผ้าไทยรวมทั้งเพื่อต่อยอดให้ผ้าไทยเป็นที่นิยมอย่างแพร่หลายในประเทศไทยและเผยแพร่สู่สากล โดยผ่านเครือข่ายองค์กรสมาชิกนานาประเทศ ทั้งนี้สหพันธ์และองค์กรสมาชิกทั่วประเทศจะดำเนินการต่อยอดกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติในท้องถิ่นของตนเองในเรื่องของการส่งเสริมผ้าไทยโดยนำเสนออัตลักษณ์ของผ้าทอท้องถิ่นเช่นผ้าฝ้ายผ้าไหมซึ่งเป็นมรดกอันล้ำค่าแห่งภูมิปัญญาของไทยเพื่อสร้างแรงบันดาลใจความภาคภูมิใจในอัตลักษณ์และการส่งเสริมวัฒนธรรมไทย